ห้ามโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้น ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณาให้เท่านั้น ไม่มีส่วนใดๆกับรถคันนี้ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ มีรถเข้าไร่เข้าสวนมาให้รับชมกันอีกแล้ว ใครที่กำลังหารถไว้ใช้งาน ลองพิจารณาคันนี้ดูนะครับ เผื่อท่านใดที่สนใจ เมื่อพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ นิสสัน Big M เครื่อง สองพันเจ็ดร้อย ซีซี รถปี สี่สิบเอ็ด เครื่องเกียร์ดี คัสซีสวย เครื่องฝาแดงพวงมาลัย power รถขับใช้งานปกติครับ ทางไกลได้สบาย เอกสารครบพร้อมโอน ราคา สี่หมื่นสองพัน บาทครับ ดูรถได้ที่อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สี่ หก สอง แปด ท่านใดที่อยู่ใกล้ ไปดูรถพูดคุยต่อรองราคาหน้างานเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆท่านจะได้รับชมก่อนใคร พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ